ยิ่งเกายิ่งคันยิ่งเมายิ่งมันมัน รู้ทุกทุกสิ่งรู้ถึงทุกเรื่องราว ยิ่งเกายิ่งคันยิ่งเมายิ่งมันมัน รู้ทุกทุกสิ่งรู้ถึงทุกเรื่องราว ปากโป้ง
วันนี้นะฮะเราจะคุยกับคุณผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับที่ในมือผมเนี่ยเป็นเป็นบทความที่เคยเคยสัมภาษณ์ไว้นะครับเหลือเชื่อมหัศจรรย์ใช้คลื่นเสียงรักษาโรคนะฮะเปลี่ยนดวงชะตาป่วยเกือบตายก็หายเป็นปลิดทิ้งนี่นะครับคุณผู้ชมครับ
อืม
อย่างนี้นะฮะซึ่งคุณผู้หญิงท่านนี้เนี่ยนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยเคยป่วยเป็นโรคเกือบสิบโรคด้วยกัน แต่วันนี้นะฮะเธอหายเนื่องจากเธอค้นพบวิธีที่จะรักษาตัวเองซึ่งอันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะชมแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วยแต่แน่ๆนะครับใครหลายๆท่านที่ชมแล้วก็อดที่จะทึ่งไม่ได้ว่าเอ๊ะทำไมจากคนที่หมอบอกว่าไม่มีทางรักษาได้แล้วคุณต้องรอเวลาที่จะเสียชีวิตเท่านั้นแต่วันนี้เธอกลับมานั่งอยู่ในรายการของเราครับ
ค่ะ และแขกรับเชิญอยู่กับเราแล้วนะคะ คุณเรย่านะคะ คุณรัชยานิลการสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเรย่าครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณหนุ่มสวัสดี
ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะฮะที่มาออกรายการของเรา
อ่า
นะครับ
ขอบคุณมากค่ะที่เชิญแล้วเห็นเป็นประโยชน์ค่ะ
อืม
โอเคมาเข้าเรื่องเลยคุณเรย่าเห็นบอกคุณครั้งนึงคุณป่วยหนัก คุณเป็นอะไรฮะ
ป่วยหนักมากค่ะ เป็นโรคในแนวของในในโซนของ autoimmune คล้ายๆกับ
คืออะไรครับตัวอิมมูนต่อมไร้ท่อ
อ่าคล้ายๆกับ การภูมิแพ้ตัวเอง
ภูมิแพ้ตัวเอง
ซึ่งเกี่ยวกับต่อมไร้ท่อคือฮอร์โมนผิดปกติ
อืม
ซึ่งอาการตอนนั้นมันก็จะมีในส่วนของอาน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโล
อืม
อาการดื้ออินซูลิน หัวใจเต้นผิดจังหวะ
อืม
กระดูกทับเส้น ห้า จุดประมาณนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้ออ่อนแรง เดินล้มตลอด ชาครึ่งซีก เป็นนิ่วในถุงน้ำดี มีตับโต ม้ามโต อะไรทุกอย่างมี report มีรายงานหมด
หลังจากนั้นไปรักษาที่โรงพยาบาลที่ซิดนีย์
ใช่ค่ะ
คุณหมอแจ้งว่า
คุณหมอก็แจ้งว่าต้องทานยาที่จะควบคุมน้ำตาลเอาไว้ทั้งที่ไม่ได้เป็นเบาหวาน
ทำไมอ่ะ
แต่เขาบอกว่าการดื้ออินซูลินมันไม่มีการรักษาค่ะ
อ๋อ
ค่ะ การดื้ออินซูลินหมายถึงว่าการที่เซลล์ร่างกายเราอักเสบ
เดี๋ยวนะคุณไม่ได้เป็นเบาหวาน
ไม่ได้เป็นเบาหวานค่ะ
แต่คุณดื้ออินซูลิน
ดื้ออินซูลินค่ะ
ผมเคยได้ยินแต่ว่าคือเป็นเบาหวานคุณถึงจะดื้ออินซูลินแต่คุณไม่ได้เป็นเบาหวาน
ไม่ได้เป็นเบาหวานค่ะ
อ้าวแล้วเป็นดื้ออินซูลินได้ยังไงฮะ
ดื้ออินซูลินเนื่องจากต่อมหมวกไตทำงานผิดปกติ แล้วเซลล์ของร่างกายเนี่ยอักเสบ เอาอินซูลินจากตับอ่อนไปใช้ไม่ได้ สมมุติว่า คุณหนุ่มทานน้ำตาลเท่านี้
อืม
แล้วตับอ่อนก็จะผลิตอินซูลิน สี่สิบ แต่ของ Rayya ต้องผลิตอินซูลิน แปดสิบ ถึงจะร่างกายถึงจะเอาไปได้ แล้วพอใช้ไม่ได้อินซูลินมันก็เป็นเหมือนดาบสองคมใช่ไหมคะ เปลี่ยนเป็น fat ฮอร์คือเปลี่ยนเป็นไขมันเขาเรียกว่าอะไร
ความ
ฮอร์โมนความอ้วน
อืม
ค่ะ
ทำให้อ้วนขึ้นมา
ทำให้อ้วนขึ้นมาโดยที่ไม่ได้กินอะไรอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ยิ่งเครียดยิ่งอ้วนยิ่งเครียดยิ่งอ้วน
แล้วอะไรฮะที่คุณหมอบอกว่าสามารถทำให้คุณเสียชีวิตได้
เอ่อก็โรคนี้ละค่ะ การที่แพ้ตัวเองเพราะมันจะทำให้เซลล์เสื่อมไปเรื่อยๆ คือจากเหมือนแบบอายุ สามสิบ แต่ว่าถ้าวัดทางสมรรถภาพทางกายอะไรเงี้ยเหมือนเท่ากับ เจ็ดสิบ คือผมจะร่วงเรื่อยๆแล้วตื่นมาก็ผมร่วงไปกระจุกกระจุกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วสุดท้ายก็คือลุกไม่ได้ก็ชาครึ่งซีก เพราะว่า
คือคือคือโรคนี้เป็นกันเยอะไหม
เยอะนะคะแต่ว่าไม่ค่อยจะรู้ตัวสุดท้ายก็เหมือนจบชีวิตด้วยสาเหตุอื่นอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นอย่าง Rayya ล้ม
อืม
ห้าหก ครั้งต่อสองปีคือถ้าไม่ไปกายภาพ อย่างต่อเนื่องก็จะไม่ทราบเลยว่าเออกล้ามเนื้อเราอ่อนแรง แล้วเราแบบยึดกระดูกสันหลังไม่ได้ทำให้กระดูกสันหลังแบบคดคดคดแล้วก็ทับเส้นทับเส้นทับเส้นหลายๆจุดอย่างเงี้ยค่ะ มันต่อเนื่อง
คือ คือนี่คือเกิดจากโรคที่คุณเป็นเนี่ยเหรอฮะ
ค่ะใช่
เขาเรียกว่าโรคอะไรนะ
โรคเครียดมั้งคะ แต่มันทำให้เกิด autoimmune คือแพ้ตัวเอง
หลังจากนั้นคุณเดินทางมาเมืองไทยเพื่อที่จะมาหาต้นตอว่า
ใช่ค่ะ
อะไรเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ
เกิดอะไรขึ้น ใช่ค่ะ
แล้วคุณพบไหม
พบ
พบว่า
เครียดบ้า
คือเครียดปุ๊บทุกอย่างมันตามมาเลย
พอเครียดปุ๊บเนี่ย ตัวต่อมหมวกไตเนี่ยแหละค่ะที่ผลิตสารนึกออกไหมอะดรีนาลีนคอร์ติซอลอะไรสารความเครียดที่ว่าเราจะหนีหรือเราจะสู้เขาเรียก fight กับ flight อะค่ะ
อืม
คือจะหนีหรือจะสู้สารความเครียดเนี่ยพอมันออกเยอะเกินไปเนี่ย ตับเนี่ยก็จะทำให้ส่งสารบางอย่างเนี่ยเข้าไปในเส้นเลือดทำให้อ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
นี่คุณไปศึกษาจากที่ไหน
โอ้ยทั้งคุณหมอหลายท่านมากแล้วก็ Google ด้วยนะคะ Research ด้วยแล้วก็ปริญญาเอกที่ตัวเองทำอยู่ด้วยค่ะ
อืม
และสุดท้ายเจอคุณหมอขอเอ่ยชื่อนะคะก็คืออมีคุณหมอสองท่านคือมี
อาเชิญครับ
cardiologist อยู่ที่ที่ประเทศออสเตรเลียเขาตรวจออกมาเขาบอกว่า เท่าที่ตรวจแล้วฟังประวัติทั้งหมดสองชั่วโมงที่ให้เล่ามาเนี่ยคือคุณเป็นโรคเครียดแล้วก็ทำให้มีอาการดื้ออินซูลินให้ไปไปตรวจอาการดื้ออินซูลินซะปรากฏว่าตรวจแล้วก็เจอแต่พอกลับมาเมืองไทยเนี่ยก็ได้เจอคุณหมอวนัทเป็นอาจารย์หมอศิริราชแต่ท่านยังอายุน้อยอยู่เลยนะคะสามสิบกว่า
อืม อืม
ท่านก็ประจำอยู่ที่คลินิกศูนย์แพทย์ด้วยไปถึงเนี่ยท่านก็ดูท่านก็บอกโหเป็นเป็นเคสที่แบบต้องทดลองยาตัวใหม่ ที่ที่ที่ฉีดแล้วทุกวันคือทำให้ตับเนี่ยเหมือนเอ่อทำงานดีขึ้นแล้วไม่ส่งสารเข้าไปที่เลือดอีกเพื่อให้บวมอย่างเงี้ยค่ะแต่อันนั้นก็จะเป็นแค่ส่วนช่วยช่วยแบบสามโลสี่โลสี่กิโลเท่านั้นเองที่จะให้น้ำหนักลดลงได้บ้างแต่ไม่ได้เยอะแต่สุดท้ายแล้วคือตัวคอร์ติซอลหรือตัวอะไรต้องหลั่งปกติต่อมหมวกไตต้องทำงานปกติก็คือต้องหยุดเครียด
อืม
ก็คือจัดหมดเลยว่าให้ไปออกกำลังกายยังไงไงแต่ตอนนั้นออกกำลังกายไม่ได้พอร่างพอเซลล์เสื่อมคือพอออกกำลังกายปุ๊บตัวจะแบบข้อเท้าจะบวมอะไรอย่างงี้เลยเพราะว่า
อืม อืม
อืม
อืม
มันฟื้นฟูไม่ได้อะค่ะก็คือต้องเหมือนกับว่าหลีกเลี่ยงอาหารที่เอาตอนนั้นไปตรวจเรื่องการแพ้อาหารแอบแฝงด้วย ไอ จี จี
อืมอืม
ก็ตรวจมาก็เลี่ยงอาหารพวกนั้นทั้งหมดแล้วก็
แพ้กี่อย่างคุณแพ้กี่อย่าง
สามสิบกว่าอย่างค่ะ
สามสิบกว่าอย่าง
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วที่แพ้มากๆเลยคือที่บล็อกเบิร์นไขมันพวกถั่วขาวเนี่ยค่ะ
อืม
อ๋อ
พออยากผอมก็จะกินบล็อกเบิร์นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
โอเค
นั่นแหละค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อว่าเธอนะฮะมาค้นพบวิธีรักษาตัวเองได้ยังไงนะครับแล้วก็ทำให้เธอเนี่ย เรียกว่าคลายจากสิ่งที่เธอเป็นอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวกลับมาครับ พูดคุยนะครับคุณเรย่านะครับซึ่งเป็นนักธุรกิจสาวจากออสเตรเลีย
อืม อืม
นะครับบังเอิญว่าเธอบินมาที่เมืองไทยเพื่อมามามาทำธุระของเธอเนี่ยเราก็เลยเชิญตัวมาออกรายการหน่อยเพราะว่าได้มีการติดตามข่าวว่าเธอเนี่ยนะฮะครั้งนึงเคยป่วยเป็นโรคเกือบตายสุดท้ายแล้วกลับมาค้นพบวิธีที่จะช่วยเหลือตัวเองได้
อืม
นะฮะอ่ะเมื่อกี้คุณเล่ามาแล้วนะครับว่าคุณป่วยเป็นอะไรบ้าง แต่ทีนี้ณวันนี้เนี่ยสิ่งที่มาช่วยบำบัดคุณไม่ใช่คุณหมอละ
ค่ะ
กลับกลายเป็นตัวคุณเอง
ค่ะ
ค่ะ
ยังไงฮะคุณไปเจออะไรเข้า
จริงๆทุกคนก็เป็นหมอของตัวเองได้นะคะแล้วก็หมอที่ดีที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือธรรมชาติ
อืม
อืม
คือตอนนั้นเนี่ยพอตอนที่ช่วงค้นหายอมรับว่าเรียนมาเยอะมากคือเริ่มสงสัยว่าเออทำไมเป็นนักบัญชีงี้แล้วมาทางจิตได้ทางจิตใจได้ก็คือเรียนในส่วนของจิตใต้สำนึกมาอะไรมาทั้งหมดเพื่อค้นคว้าแล้วสุดท้ายก็ทำปริญญาเอกในส่วนของการพัฒนาสติด้วยด้วยเสียงด้วยเทคโนโลยีอะไรเงี้ยจนทำให้
อืม
อืม
ถึงรู้ว่าเออเอาเป็นว่าเอาสั้นๆว่าด้วยคือเข้าใจว่าธรรมชาติเนี่ยจะเยียวยาเราได้แบบดีที่สุดแล้วเผอิญตอนนั้นเนี่ยไม่ได้คิดอะไรคิดแค่ว่าทำยังไงถึงจะไม่เครียดฉันละละแต่ยอมรับว่าซึมเศร้าหน่อยนะคือ
อืม อืม อืม
อืม
ทิ้งละแต่เผอิญครอบครัวเข้าไปช่วยดูธุรกิจก็
อืม
ค่ะ
เลยทำให้เรามีโอกาสได้มาเมืองไทยแล้วก็ค้นหาความจริง
อืม
ตอนนั้นก็ยอมรับว่าไปป่าไปเขาไปธรรมชาติทะเลไปฟังเพลงดนตรีสดอะไรเงี้ย
อืม
แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม เราดีขึ้น
อืม
อาการปวดมันลดลงจากที่เราแบบปวดมากทนไม่ได้ทรมานนอนไม่หลับชา
คุณปวดอะไร
โอ้ก็กระดูกทับเส้นห้าจุด
อ๋อปวดหลังอืม
ปวดหลังปวดต้นคอชาที่หัว ข้อเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งหมด
อืม
อืม
การปวดลดลงก็เลยสงสัยพอเริ่มสงสัยก็เลยมาดูว่าเอ๊ะทำไมเราฟังดนตรีฟังอะไรแล้วแบบเราสบายใจขึ้นหรือเปล่าอาจจะแบบหายเครียดอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ก็เลยก็เลยเริ่มมาค้นคว้าตรงนี้อย่างจริงจังก็พบว่าจริงๆแล้วเสียงเนี่ยมีส่วนที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยมีสมาธิมากขึ้นหายเครียดแล้วก็สุขภาพดีขึ้นด้วย
เสียง เสียงเนี่ยเหรอฮะ
เสียงค่ะ
คือคุณไปฟังเพลงแล้วคุณดีขึ้นคุณก็เลยคิดว่าเสียงเนี่ยช่วยคุณ
ใช่มั่นใจมากจากการไปฟังดนตรีสดเนี่ย
ค่ะคุณเอ่อสิ่งที่คุณกำลังจะบอกว่าสิ่งที่คุณค้นคว้าหรือค้นพบในการช่วยช่วยชีวิตคุณเนี่ย
ค่ะ
มันคล้ายกับดนตรีบำบัดไหม
คล้ายแต่แตกต่าง
ความแตกต่างมันคือยังไง
แตกต่างคือเวลาเราฟังดนตรีเนี่ยดนตรีบำบัดจะเป็นดนตรีในโซนที่แบบรีแลกซ์คือผ่อนคลาย
อย่างเช่นในสปา
อืม
ใช่ฟังแล้วเรารู้สึกไงคะจิตใจเราโอเคผ่อนคลายดี happy ก็คือไม่เครียดอ่าอันนี้ก็คือเป็นเป็นสิ่งที่ดีกับชีวิตแต่ถ้าคุณเป็นขั้นหนักอ่ะคุณก็ต้องใช้เสียงที่มีความสั่นสะเทือนเพื่อที่จะไปจัดระบบระเบียบร่างกายของจุดนั้นฉะนั้นคลื่นมันก็ต้องแรงกว่าดนตรีธรรมดาทั่วไป
เป็นต้นอย่างนั้นอ่า อืม อืม
อ่าใช่
อืมเอาแล้วคุณไปเจอได้ยังไงตรงเนี้ยหลังจากที่คุณได้ฟังเพลงนั่นแหละฮะแล้วคุณก็เลย
เออที่คุณบอกคุณฟังดนตรีสดอะไรของคุณน่ะ
ก็เลยเก็ตขึ้นมาเลย เออ
ด้วยความที่เราเรียนทางด้านจิตใต้สำนึกด้วยแล้วก็ทำปริญญาเอกในส่วนของพัฒนาสมาธิฉะนั้นเราทราบว่า เส้นประสาทของสมองเนี่ยมีความสัมพันธ์กับ
ค่ะ
ต่อมไร้ท่อต่างๆของร่างกาย คือ
อืม
อืม
เหมือนเวลาที่สิ่งเร้าเราเข้ามาเราเกิดความเครียดสมองเราก็จะสั่งการ ส่งไปให้ทางร่างกายแต่ละอย่างมีปัญหา
แล้วอ่ะพอคุณพอคุณไปทราบเรื่องพวกนี้มาแล้วคุณจะไปหาเสียงพวกนั้นจากไหน
จริงๆแล้วเสียงพวกนี้ผสมเองก็ได้หรือหาทาง YouTube ก็ได้หรือว่าจะหาทาง มันมันมันค้นหาได้อะค่ะ
ผสมเองของคุณหมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่าเรารู้ว่าเรามีปัญหาอะไรและรู้ว่ามันสัมพันธ์กับจุดไหนของร่างกายและเราก็ไปนำคลื่นเสียงที่รักษาจุดนั้นมา
อ่ะอย่างของคุณเนี่ยเป็นเสียงอะไรนะฮะ
อ่า
โดเรมี
โทนมีค่ะ
มีคุณก็ไปผสมเสียงของคุณขึ้นมาเอง
ค่ะ ก็ไปซื้อขันทิเบตที่เป็นโทนของมีมา
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า โอเคแล้วก็มาทำแล้วคุณก็ฟังนั่งสมาธิ
ใช่ ใช่ทำสมาธิฟังแต่เดี๋ยวนี้ก็จะ
แล้วมันช่วยอะไรคุณ
YouTube ก็จะมีเยอะขึ้น
มันช่วยอะไรคุณคุณคุณหายเพราะอย่างนั้นเลยเหรอฟังนานไหม
เพราะอย่างนี้ด้วยแล้วก็ทำใจให้สบายด้วยแล้วก็วิตามินด้วยค่ะก็คือธรรมชาติด้วยหลายๆอย่างรวมกัน
คุณใช้คุณฟังนานไหม
แต่อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเพราะว่ามันทำให้แบบ
เป็นคลื่นเสียงเนี่ยนะฮะ
หายเครียดแล้วก็ใช่ค่ะ
นานไหม
ก็เป็นปีนะคะเป็นปี
ฟังอยู่เป็นปี
ใช่ค่ะ
แล้วก็กลับไปหาหมออีกทีหนึ่ง
เอ่อเราเราหาหมอตลอดอะค่ะถึงทราบว่าสุดท้ายอาการอินซูลินหายสนิท
หายเลย
หายเลยค่ะผลตรวจเลือดออกมาคือไม่เป็นแล้ว
จากเมื่อก่อนที่มีคุณมีหลักฐานยืนยันทุกอย่าง
ถูกต้องค่ะรายงานทางแพทย์หมด
อาจจะเป็นเพราะยาที่คุณทานด้วยหรือเปล่าหรือว่า
ไม่ทานยาแล้วค่ะไม่มียาที่ทานคือทิ้งไปหมดแล้ว
ทิ้งเลยมามาบำบัดด้วยเสียงอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามีเสียง
เอาตัวอย่างเสียงฮะ
ที่ทางคุณ อ่าเป็นตัวอย่างเสียงที่ทางคุณคุณเรย่าได้มีการผสมเอาไว้
ค่ะค่ะ
เป็นเสียงของคุณเอง
ใช่ค่ะ
แต่ว่าแต่แต่ว่าใช้ไม่ได้กับสำหรับทุกคน
ไม่ค่ะ
ถ้าคนนี้เป็นอะไรก็ต้องเป็นผสมอีกเสียงหนึ่ง
ก็แล้วแต่ค่ะแล้วแต่จักระแล้วแต่ทุกอย่างค่ะแต่มันจะแต่มันจะมีเสียงที่เป็นเบสิกที่ใช้ได้กับทุกคนเพื่อที่จะให้ตัวเองมีสมาธิมากขึ้นอย่างนี้โอเค
โอเคอันงั้นเดี๋ยวไป และสิ่งที่เราจะเปิดอยู่นี้เป็นเสียง
เป็นเสียงสำหรับตับ
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะ <laughs> ฟังฟังดูนะคะ
อ่ะโอเคฟังดูครับ
อ๋ออันนี้นะคะโอเค
มันเป็นโดเรมีอย่างนี้เหรอฮะ
อันนี้มันจะเป็นใช่อันนี้มันจะเป็นแบบเหมือนโดเรมีอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเป็น isonic beat กับ binaural beat ผสมกัน
อ่ะผมขอเสียงดังกว่านี้สักนิดนึงนะฮะ
คุณหนุ่มกับคุณเข็มจะรู้สึกถึงว่ามันสั่น มันทำให้ร่างกายสั่นสะเทือน
เดี๋ยวนะ
หายใจเข้าออกลึกๆอย่าไปจับจดจับกับเสียงดีมาก
จะไปหาได้ยังไงบ้างนะคุณคุณเรย่าอันเนี้ยใน YouTube
จริง YouTube ก็ได้
พิมพ์ว่าอะไรอ่ะพิมพ์ว่าอะไร
พิมพ์ว่า brain wave brain wave ใช่
เออ brain wave brain ที่แปลว่าสมองเหรอคะอ๋อ
ใช่ค่ะหรือติดต่อทางเรย่ามาก็ได้ค่ะ
ติดต่อทางไหนล่ะฮะ
ติดต่อทางไหนล่ะคะเข้าเว็บไซต์
มี Facebook มีเพจมีอะไรอย่างงี้ไหมอ่า
มีค่ะมี Fanpage โค้ชเรย่าซี
อ่ะ
โอ
เดี๋ยวขึ้นมาให้
เออ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หน้าจอ เนี่ยฮะอ่ะเราขึ้นมาให้หน้าจอนี้นะครับ
สำหรับผู้ที่มีปัญหานะคะก็ลองค่ะ
นะฮะ
C O A C H R A W Y A
อ๋อ
ในนั้นมีตัวนี้อยู่ไหม
ทาง คือติดต่อมาแล้วเดี๋ยวเร
C O A C H
ย่าจะดูให้ว่าคุณมีปัญหาด้านไหนแล้วก็จะส่งคลื่นเสียงไปให้
วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับมีอะไรจะฝากไหมฮะ
ก็ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะทุกอย่างต้องอยู่ในความสมดุลอย่ามากไปหรือน้อยไปเพื่อชีวิตเราจะได้ยืนยาวและมีความสุขค่ะ
ครับผมโอเคขอบคุณมาก
อืมค่ะขอบคุณนะค
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ
ครับ ครับ
ะ
ค่ะ
โอเคครับพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมากับปากโป้งครับ
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะเรามีวิธีการดูแลผิวหน้ามาฝากกับคุณหลีแชร์นะคะเป็นพิธีกรและผู้ประกาศข่าวสวัสดีค่
สวัสดี
ส
ะ
ค่ะ
วัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่านะฮะ
เดี๋ยวนี้คำทักทายไม่ใช่สวัสดีแล้วเนาะจะเป็น
ต้องเป็น
เออ
ไปทำอะไรอ้วนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไปทำ
อ๋อเออจริง
แล้วทำไมต้องหันทางพี่หนุ่ม
พี่อุ่นขึ้นไหม
ไม่นะ เห็นบอกว่าพี่ลดอาหารเย็นแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ถูกต้องถูกต้องแต่ดิฉันนี่ดูเปล่งปลั่งขึ้นนะ
อ่า ขาวขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ทำไมอ่ะ
เออ อันนี้เป็นคำทักทายที่ดี แต่บางคนถูกทักว่าทำไมดำขึ้น
อ๋
อ้าว
ทำไมคล้ำจังอันนี้ไม่ใช่คำ
อ
อืม
ทักทายนะคะ แต่เนี่ยเราก็ปฏิเสธไม่ได้เนอะแดดบ้านเราแรงมาก
จริงค่ะ
อืม
เมษายนร้อนมาก
โอ้โห
อ๋อ
แล้วร้อนที่สุดในรอบหลายๆสิบปีที่ผ่าน
โคตรร้อน
ค่ะ
มา <laughs> ถูกพี่หนุ่ม ต้องใช้คำนั้นโคตร
<laughs>
ค่ะจริง
ร้อนแล้วเหมือนพระอาทิตย์ใกล้โลกเรามากขึ้นหรือเปล่าอะไรไม่รู้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่า สี่สิบ องศากว่าๆเพราะฉะนั้นเรื่องของแสงแดดเนี่ยเป็นปัญหาอยู่แล้วล่ะ เราทราบกันเนาะว่ามันทำลายผิวเราทั้งรอยหมองคล้ำนี่นะคะ
อืม
แล้วก็ฝ้ากระจุดด่างดำเหี่ยว
ค่ะ
เพราะว่าผิว
อ่า
อืม
เราแห้งก็จะทำให้เหี่ยวง่ายขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นแดดเนี่ยเป็นปัญหาสำหรับผิวไม่
อืม
ค่ะ
เฉพาะหน้าผิวตามร่างกายก็ด้วย เพราะว่า
ค่ะ
อืม
เป็นส่วนที่เราสัมผัสกับแดดตลอดเวลา
ค่ะ
บางคนบอกอไม่เห็นเป็นไรเลย ฉันก็ทาครีมกันแดด
อ๋อ
โบะโบะเข้าไป แต่มันมีปัญหาเนาะ
ค่ะ
ปัญหาก็คือมันเหนียวมันเหนอะหนา
อ่า
นะคะ แล้วเวลาออกจากบ้านเหงื่อไหลปั๊บผสมกับครีม
ก็เป็นคราบใช่ไหมอืม
ก็เป็นคราบนะคะยิ่งคนแต่งหน้ายิ่งเป็นคราบเยอะเลยแล้วอีกอย่างก็อุดตัน
อืม ค่ะ
กลายเป็นปัญหาผิวเพิ่มขึ้น เช่นสิวนะคะเป็นสิวอุดตัน
ค่ะ
สิวหัวช้างต่างๆนี่ก็เกิดจากปัญหาการทำความสะอาดหน้าไม่สะอาดด้วยนะคะ
อืม อืม
อ๋อเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาออกจากบ้านเราเจอแดดอยู่แล้ว
อันนี้ไม่ใกล้ไม่ไกลของเราเลยนะเนี่ย
เหมือนจะอยู่ออกจากประตูนี้ก็ถึงแล้ว
<laughs> แล้วยังไงฮะ
นี่คือหน้าตึกของเราทำยังไงอะกางร่มกันได้ไหม
เออ
ไม่ได้
ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้อืม
มีไอแดดเนาะ
ไม่ได้
ยังไงเราก็โดนไอแดดโดน ยู วี อยู่ดีนะคะหรือว่าใส่เสื้อแขนยาวอะกันแดดได้ไหมมันก็ได้ระดับหนึ่งจะร้อน
ค่ะ ใช่
อบอ้าวอยู่ดีนะคะนี่เป็นปัญหาหลายๆคนจนไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี
อืม
เอาเป็นว่าหลายๆคนเลือกที่จะไม่ออกจากบ้านเลยอยู่แต่ในตึก ถามว่าในตึกโดนไหม
โดนที่
โดน
เออ
แสงนีออนแสงคอมพิวเตอร์ทุกอย่างเดี๋ยวนี้เป็นฝ้าหมดผม
คอมพิวเตอร์
อืม
นี่บานเข้ามาขนาดนี้แล้ว
นี่ไง
จะเป็นด่างแล้วเนี่ยไอ้ด่างเกยชัยอยู่เนี่ย
ค่ะ
ขวานฟ้าหน้าดำอะไรอย่างนี้หรอ
เออเซ็งมากเลย
เออเพราะฉะนั้นปัญหาเหล่านี้มีทางออกบอกเลยว่าหลายๆคนฉันจะทำยังไงฉันจะทำยังไงดูทีวีเลยเดี๋ยวนี้ทีวีมีทางเลือกให้เราเยอะมากและถ้าพูดถึงมาจิกเชื่อว่าทุกคนยอมรับสำหรับคนที่เคยใช้แชร์ใช้เองแชร์กล้าออกมาการันตีกล้าพูดนะคะแล้วก็เพื่อนๆในวงการนักข่าวใช้กันเยอะมากโดยเฉพาะกับนักข่าวที่ออกภาคสนาม
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
นะคะเขาเจอแดดเยอะมากเนี่ยแชร์ก็แนะนำน้องๆในตึกใช้แล้วหลายคนบอกเฮ้ยโอเค
อืม อ่า
แชร์ก็มั่นใจที่กล้าจะมาบอกต่อเพิ่มขึ้นนะคะอย่างคนในวงการบันเทิงที่เคยมาพูดเรื่องมาจิกก็การันตีได้ระดับหนึ่งอยู่แล้วว่าเห็นผลทีนี้พูดถึงแสงแดดในยุคนี้ที่เป็นยุคที่ร้อนมากเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ป้องกันแดดได้ก็คือตัวมาจิก
ค่ะ อืม
Day Cream นี่ตัวนี้เลยนะคะกันแดดได้เพราะว่าเขามีส่วนผสมนะคะอย่างไฮไลท์หลักๆของมาจิกทุกตัวก็คือสาหร่ายหิมะสีแดงจากเทือกเขาแอลป์สวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ อ่า
อ่าตัวนี้ทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นแล้วก็ anti aging ด้วยก็คือย้อนวัยผิวให้ดูเด็กลงอันนี้
ค่ะ อ่า
อืม
ผสมในทุกๆตัวที่เป็น product ของมาจิกอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ตัว Day cream มันพิเศษตรงที่ว่ามันมีสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินด้วย
อ๋อ
ซึ่งตัวนี้ปกป้องแสงแดดได้
สีเขียวแกมน้ำเงิน
ค่ะ
โอเค
นี่ผ่านการวิจัยมี paper
อ่าฮะ
อ๋
รองรับระดับโลก
อืม
อ
นะคะ ตัวนี้ทำให้ผิวเราถูกปกป้องแสงแดดได้มากขึ้น ผิวแข็งแรงมากขึ้น
อ๋อ
เขาจะปกป้องยังไง เขาบอกว่ามีส่วนผสมที่สามารถป้องกันผิวจาก ยู วี เอ ยู วี บี ได้ แล้วก็ยังมี
อืม
day cream ที่มีค่า เอส พี เอฟ สามสิบพี
อ่า
เอสี่บวก
สามสิบในบ้านเราก็ยังถือว่าพออยู่นะ
อืม
พอแล้วพีเอสี่บวกด้วย
สำหรับคนไม่เออค่ะ
สี่ไอ้ทรงสี่บวกมันคืออะไรคุณผู้ชมอาจจะไม่ค่อยทราบ
อืม คือปกป้องได้จากแสงทุกอย่าง แสงแดดก็ได้แสงไฟแสงนีออน
เขาจะมีบวกหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่อย่างนี้เหรอฮะ
อ่าใช่ค่ะ แล้วก็เอา
อืม
อืม
เข้าใจง่ายๆเลย ก็คือสามารถออกแดดหรือว่าอยู่ในห้องที่มีแสงไฟอย่างเงี้ยได้ต่อเนื่องยาวนานห้าชั่วโมง
อ่า
คือบวกยิ่งเยอะยิ่งดี
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเค
นะคะต่อเนื่องยาวนานห้าชั่วโมงโดยไม่ต้องเติมซ้ำด้วย
อ่า
แล้ว
ค่ะ
อ่า
ผิวเราก็แข็งแรงจากส่วนผสมที่เขามีอยู่ในมาจิกอยู่แล้ว
อืม
แล้วยังมีผงมุกสีชมพูเดี๋ยวให้ดูนะคะ
อื
ที่เป็นส่วนผสมอยู่ในนี้เนี่ยค่ะตัวครีมก็จะเข้มข้นแต่เวลาใช้แล้วบางเบา
ม อ่า
เห็นไหมคะนี่ตัวครีมจะสีชมพูนะคะ
อ่าฮะ
แล้วเวลาใช้ก็ไม่ต้องใช้เยอะเลยค่ะก็ทาไปแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้
อื มอืมอืมอืม
อ่าเกลี่ยเกลี่ยไปนะคะแล้วแต่ลีลาของแต่ละคน
ใช
อื่ม
มันจะเป็นการกระเจิงแสงค่ะไม่ใช่กระจายนะ
กระเจิงกระเจิง
กระเจิง
แสงกระเจิงเลย
แสงกระเจิงเลยถูกต้อง
สู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้
อืม
อ่าอ๋อ
มันไม่เข้าผิวเราเพราะฉะนั้นนะปกป้องบำรุงอยู่ในตัวเดียวกัน
อ่
อืม
นี่คือตัว
า
day cream ซึ่งขายดีมากนะคะปกติเขาจะขอซื้อแยกก็คือซื้อ
ค่ะ อ่า
day cream ตัวหนึ่งเนี่ยหลายพันบาทแต่วันนี้เราจัดพิเศษเลยถ้าหากว่าคุณมี
อืม
day cream แล้วสิ่งที่จะทำให้ day cream เนี่ยมีประสิทธิผลสูงสุดก็คือต้องใช้คู่กับเซรั่ม
ค่ะ อ่
อืม
อ่าเซรั่มคือตัวนี้นะคะนี่หัวปั๊มแบบนี้นะคะตัวเซรั่มเป็นตัวเตรียมผิวค่ะเขาก็จะมีสาหร่ายหิมะสีแดงจากเทือกเขาแอลป์สวิตเซอร์แลนด์รวมอยู่แล้วทุกตัวอยู่แล้วใช่ไหมคะอัน
า ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
นี้เตรียมผิวแล้วก็ผลัดผิวหนังนะคะที่เสื่อมสภาพไปอย่างอ่อนโยนพร้อมรับสารอาหารอื่นๆเข้าไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะเห็นบอกว่าสกัดจากแพลงก์ตอนทะเลด้วยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะ ใช่จะทำให้ผิวนั้นดูแข็งแรง
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาใช้เราใช้ตัวนี้ก่อนนะคะเป็น
อ๋อ ค่ะ
อืม
หัวปั๊มเหมือนกันนี่กดลงไปแบบนี้เลยนะคะใช้นิดเดียวไม่ต้องเยอะค่ะนี่
อ่า สังเกตว่าตัวทั้งครีมและเซรั่มจะเนื้อบางเบาพอสมควรแต่ก็ชุ่มฉ่ำพอไม่เหนียวเนาะ
นี่ ค่ะไม่เหนียวเหนอะหนะก็ใครแต่งหน้าก็สามารถลงรองพื้นได้เลยนะคะ
อ๋อ
อืมอืม
ค่ะ
หรือว่าบางคนอยากจะเผยผิวสดหน้าสดก็ใช้ตัว day cream แล้วมันก็จะเป็นหน้าอมชมพูแล้วก็ปกแป้งแค่นั้นออกจากบ้านได้เลยนี่คือสองตัวที่ใช้คู่กันแล้วมีประสิทธิภาพสูงมากๆสำหรับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ปกป้องแสงแดดยังไม่พอ
อืม ค่ะ
รอบดวงตาเราสำคัญมาก
อืม
อุ้ยสำคัญ
นะคะ อืมปัญหามีอะไรอะ
อืม ตีนงะอืม
เหี่ยวตีนกา
ตีนกา
<laughs> ตีนมาเลย
ตาบวม
อืม
ทั้งมีเรื่องเสียใจไม่เสียใจแล้วแต่ตื่นมาตาบวมก็เยอะถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ เออเออ
ดำหมีแพนด้า
ค่ะ
อ่า
บางคนมาเป็นเบ้าเลยดำปรึดเลยนะคะเพราะฉะนั้นสามปัญหาผิวรอบดวงตาตอบโจทย์ได้กับตัวนี้นะคะอันนี้
อ่า
อืม
เป็นตัว eye cream ของมาจิกนะคะแล้วมันพิเศษตรงที่ว่ามันนอกจากจะช่วยตอบโจทย์แก้ไขปัญหาสามปัญหาผิวรอบดวงตาแล้ว
ค่ะ
ยังมีนี่ค่ะเห็นหัวเขาไหมคะอันนี้เรียกว่า applicator นะ
อืม
เนี่ยแหละค่ะ เป็นตัวนี้เป็นตัวที่เขาเรียกว่าอะไรสแตนเลสสะสมความเย็นได้
อ่า อ่า
อ่าอย่างเวลาเราจะดูแลรอบดวงตา เมื่อก่อนใช้ใช้ช้อน
อ๋อใช
แช่ช่อง freeze เอามาแปะที่ตา
่ เออจริง
อืม
เออจริงจริง
ลดอาการบวม ตัวนี้ตัว applicator คุณสมบัติใกล้เคียงกันเลยนะคะ ก็คือเขาช่วยกักเก็บความเย็น
อ๋อ
แล้วก็ช่วยทำให้
ค่ะ
eye cream ที่อยู่ในนี้นะคะ เวลาใช้งานมีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะคะ
อืม
แล้วเวลาใช้เราก็ไม่ต้องใช้นิ้วเราเลย
อืม
นะคะ ครีมเราจะสูญเสียไปจากนิ้วมือเวลาสัมผัสไหมคะอันนี้ไม่ต้องเวลาเราใช้แล้วก็นี่ขึ้นมาเลยนะ
อืมอันนี้ดีเพราะธรรมดาคุณเข็มจะใช้นิ้วตลอด
นี่เออ
คือคือ
หมายถึง
อะไรยะ
เวลาเขาทา
ใช้นิ้วทำอะไรพูดให้เคลียร์หน่อย
ไม่เวลาเขาทาครีมอย่างเงี้ยแล้วมันบางทีจะเข้าลูกตาได้
<laughs> แหม
อ๋อใช่ไหมคะเออ
เออต้องใช้อันนี้
ค่ะ
ต้องใช้อันนี้
ต้องมีเครื่องช่วยหน่อย
ไม่ต้องใช้นิ้วอีกต่อไปอืม
ไม่ต้องใช้นิ้วแล้วใช้เอ่อทา
ที่บ้านฉันก็มีเครื่องช่วยนะยาไม่ใช้นิ้วนานแล้ว
เอ
อันนี้ดีมาก
อเรามีความสุขได้ด้วยตัวเองกับ
เออ
applicator ถูกไหมคะ
โอเค
ค่ะ
อ่าก็ป้ายเข้าไปแบบนี้
ค่ะ
ถ้าไม่งั้นมันจะเข้าตาได้ไงถ้าเกิดเราใช้นิ้วบางทีแบบเรากะไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย
เช้าเย็น จริง จริงนะ
เออ
เออ
คะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องประสบปัญหานิ้วเข้าตาอีกต่อไป
อืมถูกต้อง
<laughs> ด้วยสามตัวของมาจิวันนี้แบบ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นสามตัวที่ขายดีมากต้องเรียกว่าเป็นแบบขั้นเทพของตระกูลมา
ค่ะ
อืม
จิกเลยพี่หนุ่มยิ้มอะไร มีความสุขเนาะ
ชอบ
ชอบ applicator นิดนึง
ค่ะ
อ่ะวันนี้ต้องบอกว่า day cream ปกติแล้วถ้าคุณจะหาซื้อข้างนอกมีไหมอ่ะมีอย่าง
อืม
อืม
เวลาจัดโปรโมชั่นในรายการของเราจะซื้อ
ค่ะ
คนก็ซื้อไปขายข้างนอกแพงกว่า
จริง แพงกว่าหลายพัน
อืม
เออ
อ่ะให้ดูนะตัวนี้หนึ่งกระปุกใช้ได้นานค่ะแล้วแต่บางคนอ่ะสมมติส่วนไหนก็จะใช้ตอนกลางวันก่อนออกจากบ้านนะคะหนึ่งกระปุกเนี่ยปกติแล้ว
ค่ะ อืม
สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท
ค่ะ
นี่นี่อ่ะให้เห็นโลโก้ด้วยนี่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทแต่วันนี้เราเพิ่มให้คุณอีกหนึ่งกระปุกแค่เพิ่มตังค์หกร้อยบาทเอง
อืม
ฮะ
เออเพิ่มอีกหกร้อยบาทเราให้คุณเป็นสองเลย
เออ ค่ะ
สองกระปุกสำหรับ day cream
อ๋อ
แอบเป็นไงโปรโมชั่นดีไหมคะ
เท่ากับสองกระปุกเนี่ยสองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทถูกต้องไหมเออ
เป๊ะเวอร์ถูกต้องคิดเลขเร็วนะคะ <laughs> มีป้ายหรือเปล่าตรงนี้
อ่า
เออสองกระปุก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทยังไม่พอโทรมาภายใน สามสิบ นาทีนี้เราจะให้สองตัวนี้ฟรีทั้งตัวเซ
อ่า
โอ
รั่มฟ้รีทั้งตัว eye cream ฟรีเท่ากับรับทั้งเซตไปในราคา
โห
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นจากหมื่นกว่าบาท
จากหมื่นกว่าบาทนะ
ถูกต้องเฮ้ยมันคุ้มอะ
โอ้โหคุ้มดิ
คุ้มจริงแล้วรอทำไมล่ะคะยกหูโทรศัพท์เลยอย่าปล่อยให้แสงแดดทำลายผิวแสงไฟนีออนทำลายผิวแสงจอคอมพิวเตอร์ทำลายผิวเรานะคะหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งช็อปทันทีส่งฟรี
เออจริง เออ ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโทรมาปั๊บเรามี
อืม
Beauty Advisor รับสายแล้วก็ยินดีให้คำปรึกษาทุกปัญหาผิวด้วย
ค่ะเห็นบอกว่าผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสี่เดือนด้วย
ใช่เลยค่ะ
ต้องโทรสิเออ
รีบเลยด่วนเลยนะฮะ
ค่ะหนึ่งเจ็ด
อ่ะ
ค่ะ
แปดหนึ่งนะคะ
โอเคหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งช็อปทันทีส่งฟรียี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะ
จะโทรตีสามตีสี่ก็โทรมา
ค่ะ
ได้เลยโทรเลย
อ๋
มีรับอยู่แล้ว
ถ้าไม่หลับไม่นอน
นะฮะ
อค่
ค่ะ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณหลีแชร์
ะ
ค่ะด้วย
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ความยินดีค่ะด้วยความยินดีค่ะ
ครับ
ะรีบโทรกันหน่อย
อ่ะ ครับผมอย่าลืมนะครับลดเส้นผมขาดหลุดร่วงด้วยรีไวฟ์นะครับ
ค่ะ ค่ะกราวิทัสนะคะสู่ผิวสาวข้ามกาลเวลาหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งค่ะ
ครับผมเห็ดหลินจือแดงสกัดนะครับต้องหลินจือมินเท่านั้นครับ
ค่ะ ครีมและเซรั่มย้อนเวลาผิวมาจีค่ะ
โนเบิลไวท์นะครับเปลือยผิวแลดูออร่าช็อปทันทีส่งฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง นะครับ
ค่ะ
อ่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเราสามคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ